นี้ใช่ไหม
รวบ
นี่นามสกุลเรานะครับ
พระเอกละครคุณธรรมถ่ายคลิปลับกับสาวนับร้อยเรื่องแดงเพราะขอยืมเงินห้าหมื่นไม่มีใช้คืนเลยขู่ปล่อยคลิป
ทำความผิดฐาน พยายามรีดเอาทรัพย์ และ
กันจอมพลังพาสามครอบครัวจากนครศรีธรรมราชร้องขอความเป็นธรรมหลังลูกหลานถูกแก๊งเยาวชนรุมทำร้ายตำรวจไม่รับแจ้งความ รถคุณหญิงพจมานเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าพิชิตยันทักษิณไม่ได้ทำลายกระบวนการยุติธรรม พบกับสุวิทย์สุทธิประภานีรชาหลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่ายสามโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นอกจากข่าวใหญ่ที่พาดหัวไว้แล้วครับข่าวอื่นๆนี่มันเรื่องแปลกเยอะเลยนะคุณอเนชานี่นะ
โอ้ วันนี้ข่าวแปลกจริงนะคะ คุณสุวิทย์นั่งอยู่
ครับ
เอ๊ะ ดูมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
เออแต่มันก็เป็นไปแล้วคุณอเนชาเนี่ยนะ
โอ้ แปลก
พระเอกนะครับ อยู่ในจอนั้นเล่นเป็นคุณธรรม
อ่า
แต่ปรากฏว่านอกจอกลายเป็นผู้ร้ายปล้นสวาทผู้หญิงครับ
อุ๊ย
เยอะเลยเป็นร้อยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ แล้วก็ถ่ายคลิปเขาไว้หมดเลย
เออ นั่นแหละครับนี่นะ
แบล็กเมลเอา เอาเงิน เอาทอง
เออครับ
ยืมเงินที่เป็นแสนนะคะ ปัญหาสังคมมีอีกเยอะแยะมากมาย
เออครับ
รวมทั้งเรื่องการแบล็กเมลการเรื่องการเมือง
อื ม
เรื่องการตบทรัพย์มีเยอะเลยและคำถามไปถึงกระบวนการยุติธรรมเรื่องคุณทักษิณก็มีอีก
ครับ เอ อครับ นะ อ่า ครับสปก.ใหญ่สำหรับพี่น้องประชาชนมีให้ดูหมดวันนี้ครับนี่นะ ดูข่าวกันต่อไปวัยรุ่นครับพระเอกรูปหล่ออย่างที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ่าแสดงละครคุณธรรมอีกอ่ะ
โอ้โหแสดงละครสั้นเรื่องคุณธรรมมันต้องหล่อมันต้องจิตใจดีมันต้องคุณงามมันต้องธรรมะธรรมโม
โอ้โห ใช่ที่ไหนอ่ะ
แต่ปรากฏว่าหลังจอเลยครับนี่นะกลายเป็นเสือผู้หญิงล่าสวาทโดยการแบล็กเมย์ครับ
อืม
ถูกจับได้เรียบร้อยครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับ
ดีดีดีค่ะ
นี่กลางดึกที่ผ่านมานี่เองครับเจ้าหน้าที่เขาก็นำหมายจับแล้วครับ
นี่จับอย่างนี้เลย
ไปบุกเลยที่ผับแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครควบคุมตัวนายคนนี้ ชื่อว่านายมอสครับเอาเป็นชื่อเล่นนะอายุ ยี่สิบหก ปีครับ ถูกตั้งข้อหาก็คือว่าแบล็กเมย์ผู้หญิงครับ กระทำการก็คือว่าไปกระทำชำเรา ไปหลอกเขาสมสู่ทางเพศสุดท้ายก็ถ่ายคลิปเอาไว้
เป็นร้อยเลยนะ
แล้วก็เอาคลิปนั้นนะครับเนี่ยมาเรียกค่าเสียหายครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นตำรวจนะครับเขาได้รับแจ้งนะครับจากผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าถูกนายมอสนี่นะครับส่งคลิปไปให้เขา บอกว่านะครับให้เงินยืมเงิน หนึ่งแสนบาท ถ้าไม่ให้เหรอเดี๋ยวจะปล่อยคลิปที่ตนเองมีสัมพันธ์ด้วยนะครับออกทางโลกโซเชียลให้อายเลยว่าอย่างนั้นนะ
แล้วมันผิดกฎหมายนะ
โอ้โห ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าตายแล้วถ้าสมมติว่าปล่อยคลิปออกไปนะครับชีวิตที่จะเป็นยังไงบ้างครับตายทั้งเป็นแน่เลยเพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็ขอหมายศาลนะครับไปจับทันที
อืม
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการลำดับให้ฟังนะครับว่านายพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมของนายมอสพระเอกละครคุณธรรมนี้ ยกมือไหว้นะครับกราบขอโทษเลยรับสารภาพนะครับว่าผมนี่นะเป็นคนที่บอกว่ามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงเรียกว่า one night stand คืออะไรคุณเดชา
โอ้ ก็คือเจอกันปุ๊บ มีอะไรกันคืนนั้น
มีไปกันปั๊บ
เสร็จแล้วก็แยก
ปั๊บ แยกเลยเจอปั๊บทำปุ๊บแยกเลย
อืม
รับสารภาพนะครับว่าที่ถ่ายทำมาที่ปุ๊บปั๊บเป็นร้อย แล้วทุกคนนะครับถ่ายคลิปไปหมดเลยนายคนนี้อาศัยความเป็นรูปหล่อมีความเป็นคุณธรรมและปรากฏว่าโลกโซเชียลเก่งมาก
อุ๊ย
ไปสมสู่กับผู้หญิงนั้นสามารถที่จะซ่อนกล้องเอาไว้ไม่ให้ผู้หญิงรู้ตัวเลย
โอ้โฮ แล้วดูทำเป็นรวยเนี่ยคุณสุวิทย์
พอสุดท้ายนะครับนี่นะทำเป็นรวยโชว์รถโชว์การแต่งตัวก็พระเอกนี่ครับคุณเอชา
เออ อ้าวแล้วไปยืมตังค์เขาเป็นแสนัน่ะ
คร บ พอนะครับว่าอ้าวสมมุติว่ามีอะไรปั๊บปั๊บกันเรียบร้อยนะครับนี่นะสนิทสนมกันเหรอขอยืมตังค์หน่อย ขอยืมตังค์นะครับอ้าวห้าแสนอย่างเงี้ยโอ้ยหนึ่งแสนอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
พอไม่มีเงินให้เขานะครับทำยังไงนี่นะก็คือทอดระยะเวลาไปเรื่อยพอผู้หญิงทวงคืนนะครับบอกว่าเอาเงินนี่นะที่ยืมไปบางคนยืมไปได้แล้วนะครับเอามาหน่อยปรากฏว่านะครับนายคนนี้บอกว่าเดี๋ยว
จะปล่อยคลิปเลย
จะปล่อยคลิปนะครับให้อายเลยเพราะว่านะไม่มีเงินคืนตอนนี้ครับนี่นะ
อื้อฮือ ใจร้ายมาก
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่ผมเล่าย่อๆไม่ต้องรายละเอียดมากนะครับเพราะว่าพระเอกในจอมันไม่ใช่ครับนี่คือผู้ร้ายหลังจอตำรวจมีหลักฐานทุกอย่างเจ้าตัวก็รับสารภาพไหว้หมดเลยเพราะฉะนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับนี่นะโอ้ยเสียดายหน้าตาจริงนะครับคนสมัยนี้ทำมันไว้ใจกันยากก็ไม่รู้ดูหน้าตาพระเอกพระเอกตำรวจนะครับก็เลยบอกว่าให้ดูเรื่องนี้เป็นตัวอย่างหนังละครสั้นนี่ก็คือว่าชีวิตจริงของคนรู้หน้าไม่รู้ใจสวยๆอย่างนี้นี่ครับอาจจะพิฆาตหนุ่มก็ได้หรือ ไม่หล่ออาจจะพิฆาตสาวก็ได้
โอ้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่ามาว่าดิฉันเลยค่ะ
อืมครับ
หล่อๆ รวยๆ ใจดีอย่างคุณสุวิทย์อะพันปีจะมีสักครั้งหนึ่งนี่นะคะ
เออครับ โอ้
คุณผู้ชมก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าคุณสุวิทย์นี่จะติดต่อยังไงเบอร์อะไร
อืมครับ
ไม่เคยให้เลยค่ะ กลัว call center จะมาหลอกใช่ไหม
โอ
คนเดี๋ยวนี้มันหลอ้กกันง่ายจริงๆนะคะ
โอ้ เออครับ
เออเสียดาย
หลอกหมดแล้วครับอืม
แต่เขาก็ยังเป็นบุคคลบริสุทธิ์อยู่นะเดี๋ยวรอดูว่าตกลงเรื่องนี้จะจบแบบไหนนะคะถ้าทำจริงนี่ก็ถือว่าโหดร้ายมากจริงนะคะ
ครับ อ่า ครับ อื
ไม่ว่ายุคไหนที่ไหนหรือว่าอยู่ในที่กระทรวงยุติธรรมอ่ะ
มครับ เออเออ เออครับ
ถือว่าเป็นที่ปลอดภัยไว้ใจได้แล้ว ก็ยังโดนตบทรัพย์ได้ค่ะ
อืม อ้าว
มาร้องเรียนอีกแล้วนะคะสำหรับเหยื่อการตบทรัพย์ของแก๊งพี่ศรีหรือเปล่าไม่รู้ที่ตบทรัพย์เขานี่
ครับ อืม อืมครับ
ล่าสุดค่ะนายกองตรีธนกิจจิตอารีรัตน์มาเองเลยค่ะ ในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ รอง
อื
ในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีนะคะเดินทางเข้ามาพบกับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านดูแลในเรื่องนี้อยู่แล้วที่มาเนี่ยมาในฐานะที่ว่าครั้งหนึ่งเมื่อปี
มครับ เออๆ อื ม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัยนั้นมีท่านสมศักดิ์เทพสุทินดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือโดนตบทรัพย์ในกระทรวงยุติธรรมเลยนะคุณสุวิทย์กระทรวงยุติธรรมยังโดนนะ
เออๆ เออครับ อืมเออๆครับ
แล้วใครจะรอดนะคะ
นั่นน่ะดิ
เมื่อครั้งนั้นเนี่ยคือทางด้านพี่ศรีกับคณะเนี่ยค่ะไปร้องเรียนกับพลตำรวจ
อืมครับ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะว่าเมื่อครั้งที่ท่านสมศักดิ์เทพสุทินดำรงตำแหน่ง
เออ
มีการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องกำไร อี เอ็ม หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ตอนนั้นก็ตั้งกรรมการจัดซื้อกันไปรอบนึงแล้วค่ะเขาก็บอกว่าไม่ใช่การทุจริตหรอกเพียงแค่มีความผิดพลาดในสัญญาแล้วก็ในกระบวนการจัดซื้อเท่านั้นยังไม่จบค่ะก็ร้องกันมาตลอดร้องมาตั้งแต่ปีหกสาม
อืมครับ เออ
หกห้า หกเจ็ด มันไม่จบสักทีเรื่องนี้มีบุคคลตัวย่อจอจานด้วยแล้วก็เกี่ยวกับพี่ศรีด้วยก็อาจจะเป็นแก๊งเดิมก็ว่าได้นะคะติดต่อมาพูดคุยว่าจะขอต่อรองเรียกรับเงินอย่างนั้นอย่างนี้คล้ายกับเรื่องของอธิบดีกรมการข้าวเลย
อืมครับ เออ อื ม ครับ
บิ๊กเต่าจะว่าอย่างไรก็ทยอยกันมาร้องเรียนเรื่อยๆนะคะยังไม่จบเลยล่าสุดก็เป็นนายกองตรีธนกิจเนี่ยค่ะบิ๊กเต่าเองก็บอกว่าท่านรับเรื่องไว้แล้วและวางไทม์ไลน์ขั้นตอนไว้หมดแล้วอันนี้มีประโยชน์กับรูปคดีมากๆคุณสุวิทย์เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านบอกแล้วว่าถ้าใครโดนทยอยมาก็มีคนใหญ่คนโตทยอยกันมาเยอะคุณแรมโบ้อีสานก็มานะคะ
อืม อื มครับ เออ ๆ
ก็หลายคนก็เข้ามาตอนนี้พยานหลักฐานค่อนข้างจะเยอะแล้วพนักงานสอบสวนทำการบ้านไว้เยอะวางแนวทางการดำเนินงานไว้แล้วเป็นขั้นตอนเรียบร้อยค่ะ
เออครับ อา ๆ
น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้คดีนั้นมันชัดเจนและมีน้ำหนักมากขึ้นเลย
อื
ก็คิดว่าสำนวนที่มีรวมทั้งการรับการจ่ายเงินหรือว่าการเรียกรับเงินอันไหนที่มันมีผลสำเร็จแล้วอันนี้ง่ายเลยเพราะว่าผู้เสียหายเขาบันทึกไว้หมดอยู่แล้วคุณสุวิทย์ใครให้เป็นเงินสดเขาถ่ายรูปไว้ใครโอนเงินไปเช็คกระแสเงินสดเข้าไปกระแสเงินทางบัญชีเข้าไปอันนี้ไม่น่าจะรอดนะคะจนถึงวันนี้พี่ศรีก็ยังไม่มาพูดอะไรเลยเนาะ
มครับ เออ อื มครับ เออ เออครับ อืม เออครับ โอ้ยัง ยังครับนี่นะ
เออ
นะครับ เป็นวง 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 หลายวงแล้วนะครับนี่นะ
นี่เพิ่มมาอีกวงนึงแล้วนะ มาเรื่องความรักบ้าง
อ้าว
ไม่รักกันก็ไม่ว่าหรอกค่ะจะเลิกก็เลิกให้แต่ทำไมจะต้องขับรถกระบะหนีไปด้วย
เออครับ ยังไงอะ อ้าว เหรอครับเออ
เป็นภรรยาค่ะจดทะเบียนสมรสกันแท้ๆแต่พอหมดรักปุ๊บ
อื
หายไปเลยเอารถไปแล้วก็บล็อกเบอร์มือถือสามีก็งงเนี่ยค่ะ
มครับ นะ โอ้ โอ้
คุยกันอยู่ดีๆแล้วสักพักหนึ่งเอ๊ะนี่รถไปไหนรถอยู่กับกูอ้าวแล้วทำไมเอาไปแล้วทำไมไม่มาคืนไหนถ่ายรูปรถมาสิมึงไม่รักกูแล้วมึงไม่พูดดีๆกับกูอ้าวทะเลาะกันค่ะแต่ตอนนี้ไม่เจอตัวแล้วบอกว่าส่งรูปรถมาหน่อยก็เป็นรูปเก่านะคะ
ครับ เออ อ้าว อ๋อ ครับ อ้าว อืมครับ
เรื่องนี้ก็คือข้อพิพาทระหว่างคุณตุ๊กตาตุ๊กตาอายุสามสิบห้าค่ะเป็นภรรยาของนายธีรพงศ์คู่นี้อยู่ที่บางใหญ่ ตำบลเสาธงหิน
อืมครับ
จังหวัดนนทบุรีค่ะ แต่เรื่องต้องมาถึงสภ.บางใหญ่แล้วล่ะ เพราะว่าทางด้านธีรพงษ์ไม่ยอมค่ะ บอกว่าตุ๊กตานี่นะคบกันอยู่ดีๆ ก็เป็นเมียเป็นผัวกันอยู่เนี่ยค่ะ
อ้าว
แต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาที่ผ่านมาอยู่ดีๆตุ๊กตาก็ขับรถกระบะ
อื มครับ
อีซูซุดีแม็กซ์สีเทาดำออกจากบ้านแล้วหายไปเลย
เออ
ก็ผ่อนมาเองคนเดียวเลยธีรพงษ์ผ่อนมา สาม ปี เดือนละแปดพันทุกวันนี้กุญแจยังไม่เหลือให้ผ่อนเลยค่ะ
เออครับ
ไปทั้งรถทั้งกุญแจ พรนิพาหรือว่าตุ๊กตาเนี่ยเอารถไปไหน พอเมียหายทางด้านธีรพงศ์ก็เอาสมุดบัญชีธนาคารไปเช็คค่ะ
อืม เออ
แล้วก็เช็ค จี พี เอส เอ้ยเมียอยู่ไหนอยากรู้
เออครับ
ทรัพย์สินที่เราร่วมสั่งสมกันมามันยังอยู่หรือเปล่า
เออ ๆ
รถไม่อยู่แล้วอย่างหนึ่งแต่ก็มีบ้านที่ซื้อด้วยกันมานะคะ พอเอาบัญชีไปลองอัพดูที่สมุดคุณสวิทย์
เออ เป็นยังไงครับหายหมดเลยเหรอครับ?
ตกใจแทบหงายหลัง มันไม่ได้หายอย่างเดียวสิคะ เมียเนี่ยปกติเงินทองก็ไม่ค่อยมีอยู่ดีๆ
โอ้ ครับ
มีเงินใครโอนมาไม่รู้หนึ่งล้านหกแสน
อุ๊ย
นี่ไงชี้อยู่นี่หนึ่งล้านหกแสนสามห้มื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาท
โอ ครับ
แล้วถอนเลยโอนปุ๊บถอนปั๊บ
เออ ถอนเลย โอ
ธนาคารออมสินด้วยอ้าว้ใครก็ไม่รู้สักพักมาอีกแล้วค่ะ
ครับ
สามแสนสามหมื่นห้าพัน
เออ
โอนมาอีก แล้วก็ถอนอีก
อื
เป็นไปได้หรือเปล่าว่าตุ๊กตาเอาเข้าแล้ว
ม ครับ
หรือเอาบ้านที่ซื้อด้วยกันไปจำนองหรือเปล่า
เออครับ เออ
แล้วเขาให้เงินมา แล้วถอนเงินออกไปอยู่กับชายชู้หรือไม่
อื ม อ๋อครับ
ธีรพงษ์เล่าว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาจับได้ตลอดนะว่าแฟนสาวเนี่ยมีกิ๊ก
เออ
คือภรรยาเนี่ยตุ๊กตาเนี่ย
เออ ครับ
มีกิ๊กหลายคนที่จับได้เอาเฉพาะที่จับได้เลยนะคุณสุวิทย์
อืมครับโอ้
สามคน แล้วพอจับได้ตุ๊กตามานี่สิคุยหน่อย
เออ
ยอมรับทั้งสามคนจน
โอ
วันที่ สิบเจ็ด เกิ้ดอะไรขึ้นธีรพงษ์เล่ามาเลยธีรพงษ์ก็บอกว่าผมก็ผิดส่วนหนึ่งคือพอจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กใครก็โมโหนะเลยทะเลาะตบตีผลักหัวตุ๊กตาชนกำแพงปั้งตุ๊กตาโกรธเลยค่ะเอาหัวไปกระแทกกำแพงโกรธปุ๊บคว้ากุญแจรถขับอีซูซุออกไป
ครับ อืม ครับ เออครับ อืม
หายเงียบไปตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ธีรพงศ์ก็บอกก็ต้องเห็นใจผมนะ
อืมครับ
คือผมให้อภัยมาตลอดแล้วที่ผมสงสัยคือตุ๊กตาเนี่ยเอารถไปขายหรือเปล่า
เออ อา
คือเป็นไปได้ว่าไปรู้จักกับคนที่เต็นท์รถชื่อว่าไอ้ท็อป นะท็อปเนี่ยเป็นคนที่เต็นท์รถ
อืมครับ
จะว่าแล้วผมก็โกรธแหละเพราะว่ามาติดฟันติดพันเมียผมยังไม่ได้ฟันติดพันเมียผมแต่ผมก็ยังให้อภัยเพราะว่าคุยกันดีๆก็ได้เอาเป็นว่าณวันนี้ผมแต่งงานมาสิบสามปีมีลูกหนึ่งคน จับได้ว่าตุ๊กตามีกิ๊กนะมีบ่อยลูกชายปลอบใจผมตลอดวันนี้ตุ๊กตาหนีหายไปแล้วเนี่ยตาม
อืมครับ
จี พี เอส ก็ไม่เจอเอาเป็นว่าผมให้อภัยทั้งหมดจะเลิกก็เลิกให้แต่ทรัพย์สินที่สร้างมาด้วยกันตุ๊กตามาคุยกันหน่อยคือรถเนี่ยจะให้ผ่อนไปแปดพัน
อาครับ เออครับ
แปดพัน แล้วตุ๊กตาเอารถไปขายอยู่กับท็อปเนี่ยไม่ไหว คือจากนี้มาจัดการเรื่องทรัพย์สิน ส่วนเงินที่โอนมาล้านกว่าบาทกับสามแสนน่ะตุ๊กตามาเคลียร์ว่าเอาอะไรไปขายหรือเปล่า
อืมครับ เออ
ที่ลำบากกันกัดฟันกัดก้อนเกลือมาด้วยกันสร้างกันจะมีวันนี้อย่าเอาไปขายเลยมาคุยกันมาแบ่งทรัพย์สินเลิกรากันดีๆแล้วจะไปมีคนใหม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับตำรวจไว้ก่อนเพราะว่ามันมีเรื่องรถ
อืม ครับ เออ โอ้ครับ อื ม ครับเออ เออ ครับ
เรื่องเงินแล้วก็เรื่องบ้านคุณสุวิทย์ความรักก็เป็นอย่างนี้นะคะ
เอ อครับเออใช่ครับ
เวลาหมดรักแล้วอาจจะต้องมาเคลียร์กันแล้วแหละเพราะว่าถ้าเอารถไปจำนำเอาบ้านไปจำนองมันก็ไม่ยุติธรรมกับคนที่เขายังรักอยู่
อืมครับ เออ เออครับ อืม
ยังต้องผ่อนอยู่ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นนะครับนี่คำว่ารักแท้แพ้ระยะทางในข่าวนี้ใช้ไม่ได้
มีไหม แพ้อะไรอะคะ
รักแท้แพ้เงินตรา
โถ
อืม ดูข่าวกันไม่ไม่ได้ชำนาญนะคุณอริชานี่นะ
อ๋อไม่ไม่ต้องร้อนตัวค่ะไม่ไม่ได้ว่าอะไรค่ะไม่ได้ว่า
ครับ ดูข่าวใหญ่เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับผมว่าหลายท่านก็รออยู่แล้วสปก.
ค่ะ มันยังไงเนี่ย
แต่ปรากฏว่าสปก.ที่เขาใหญ่ครับอันนี้ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นเป็นมรดกโลกครับ เป็นมรดกโลกที่โลกเขารู้จักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ชอบมาพากลมันต้องเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องมาแล้วนะครับนี่นะระหว่างหน่วยราชการกันเองพี่น้องประชาชนก็ได้แต่พริบตาดูแล้วครับนี่นะจะมีการจัดสรรนะครับที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนเป็นสปคสปกแต่ไปลุกล้ำในพื้นที่อุทยานแห่งชาติจนกระทั่งคุณชัยวัฒน์ลิขิตอักษรนะครับก่อนหน้านี้ไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของสปกโคราชแล้วก็ถอดหมุดออกเลยเพราะฉะนั้นยังไม่จบนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับพี่น้องประชาชนเอาจะไปอยู่อย่างไรนะครับไปอยู่แล้วก็ถูกบุกรุกใครจะบุกรุกก็ไม่ทราบได้นอกจากคนแล้วสัตว์ป่ายังมาอีกมีปัญหาเพราะฉะนั้นขยึกขยือมาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์วันนี้ครับที่ทำเนียบรัฐบาล นี่นะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านบอกว่าได้ไปการหารือกับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วกรณีของข้อพิพาทจุดหมุดนิรนามสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่นะซึ่งนะครับก็เป็นพื้นที่มรดกโลกอย่างที่ผมกล่าวเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นี่เป็นภาพออกมาเบื้องหลังบัที่ทั้งสามคนนะครับแล้วก็ที่ปรึกษานี่นะนั่งคุยกันคุณ ธรรมนัสบอกเลยนะครับบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการนะครับทำงานซ้ำซ้อนกันสามหน่วยงานคือกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติและก็สปก ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะครับเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อมามาแยกมาเป็น กระทรวงทรัพยากรครับเพราะฉะนั้นการทำงานต่างคนก็ต่างยึดกฎหมายต่างคนก็ต่างยึดระเบียบข้อบังคับของตนเองมาแต่พอว่ามามาแยกสองกระทรวงที่ว่านี้เนี่ยนะเอาเมื่อเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วนะครับต้องมาว่ากันใหม่นี่นะวิธีการว่ากันใหม่ก็คือว่าทำยังไงครับนี่นะกรมป่าไม้กรมอุทยานแล้วก็สปก.อันนี้คุณมีหลักฐานเหรอคุณก็มีระเบียบมีข้อบังคับมีเอกสารมีอะไร แต่นะครับในการที่บอกว่าชี้จุดที่ว่านี้พื้นที่ใดเป็นของใครมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณนี่นะเป็นหน้าที่ของโน้นครับ กรมแผนที่ทหารเพราะว่าอะไรครับมีพื้นที่ที่บอกว่าทั่วประเทศนี้กรมแผนที่ทหารนะครับเขามีการจัดทำที่ดินเอาไว้เขาเรียกว่า One Map ครับนั่นก็คือว่า One Map ก็คือว่าแผนที่ในประเทศไทยขวานทองทั้งหมดนี่นะครับ กรมแผนที่ทหารเขาจะมีการนะครับใช้ เรดาร์ส่องหรือเครื่องมือส่องนะครับเพื่อแบ่งเขตว่าพื้นที่ไหนเป็นของรัฐพื้นที่ไหนเป็นของชาวบ้านพื้นที่ไหนเป็นของอะไรเพราะฉะนั้น
แม่นเป๊ะๆอืม
ให้กรมแผนที่ทหารนะครับมาขอแรงหน่อยมาช่วยเป็นตัวที่บอกว่าไปชี้ คาดว่าประมาณสักสองสัปดาห์หน้าจะเรียบร้อยเพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีธรรมนัสบอกนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันต้องอาศัยหลักฐานข้อบังคับกฎหมายแล้วก็หลักฐานคือภาพถ่ายทางอากาศมาประกอบตามข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านรออยู่นิดนึงนะรอรอขนาดไหนก็ไม่ทราบได้แต่ในอนาคตเหรอการแบ่งสปกแบบนี้มันต้องมีบ่อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีธรรมนัสก็บอกเลยบอกว่าต่อไปนี้การจะแบ่งสปกระหว่างพื้นที่นะครับอย่างเช่นกลุ่มอุทยานนะครับซึ่งสิงสารสัตว์อยู่เยอะแล้วนะแล้วก็เขตที่บอกว่าเป็นทับซ้อนกันใกล้ๆกันก็คือว่าสปกนี่นะห้ามแบ่งครับที่มันติดกันนี่นะเนื่องจากว่าอะไรครับมันอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสัตว์ป่าก็ลงมาเดี๋ยวก็เกิดปัญหาระหว่างคนกับสัตว์อีกอยู่ด้วยกันลำบากอีกอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าอนาคตข้างหน้านะแต่รัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าคุยกันสองอย่างนะครับนี่นะเรียกท่านพัชรภาสนะครับบอกว่าพี่ป๊อตพี่ป๊อตผมนับถือรักใคร่กันมานานนะครับเพราะฉะนั้นคุยกันด้วยเหตุด้วยผลไม่มีรางการเมืองมาเกี่ยวข้องอยู่ที่พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนตั้งตารอต่อไป
แต่ระหว่างรอค่ะก็มีคำถามว่าไปเอาหมุดที่ปักที่ดินรื้อออกอย่างนั้นมันได้เหรอ
ครับ อืม เออครับเออ
มันผิดหรือเปล่านะคะแล้วการทำงานหลายกรมหลายกองแบบนี้จนสับสนกันไปหมดแล้วค่ะก็ต้องสั่งเด้งก่อนจะว่าเด้งก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้สปก.บอกว่าเป็นแค่การย้ายออกจากพื้นที่
อืมครับ อืม โอ้ครับ เออ โอ้เพื่อความบริสุทธิ์
ให้เขามาตรวจสอบค่ะคุณสุวิทย์จะได้ไม่มายุ่งเหยิงตรงนี้นะคะให้สปก.
อืม ครับ เออ
โคราชกลับมาทำงานที่ส่วนกลางค่ะและจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบกันเต็มที่สั่งให้สปก.โคราชมาช่วยราชการที่สปก.ส่วนกลางนะคะนายอัครเดชปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมา
อืมครับ เออ อื มครับ
นายวัฒวีนายปริยาพรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เออ
หกคนออกมาก่อนออกมาออกมาจากพื้นที่ค่ะมาช่วยราช้การส่วนกลางก็เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องตรวจสอบตรวจแนวเขตพื้นที่ข้อพิพาท
โอ ครับ อื
เพราะว่าสปก.
มครับ
โคราชและอุทยานเขาใหญ่รวมทั้งกรมที่ดินยังตกลงกันไม่ได้เลยเดี๋ยวกรมแผนที่ทหารเขาจะชี้แนวเขตให้มันแล้วเสร็จก่อนพอชี้ชัดเสร็จเดี๋ยวค่อยกลับไปทำงานที่เดิมค่ะ
เออ อื มครับ
เพราะว่าทางด้านสปก.เองเขามีผู้ตรวจราชการสปก.เป็นประธานก็คือคุณประพันธ์คำบางซึ่งดูแลเรื่องของการจัดระบบระเบียบการปฏิรูป
อ๋อครับ
เราอาจจะเคยได้ข่าวว่าสปกโคราชมีปัญหาค่อนข้างบ่อยนะคะเพราะว่าที่ดินที่นั่นก็มีพื้นที่ทับซ้อนเยอะแล้วก็อย่างที่รู้กันปากช่องอย่างเงี้ย
เออ อืมครับ โอ้ครับ
ที่ดินก็แพงรีสอร์ทก็อยากได้โรงแรมใครๆก็อยากไปตั้งที่นั่นนะคะ
อื มครับ
ช่วงนี้บูมมากก็เลยต้องดูแลเอาให้มันชัดเจนกันไปสักทีนะคะเพราะว่าเรื่องนี้คุณธรรมนัสเองก็บอกว่าในฐานะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เออ เออครับ อา
ก็อยากจะให้ทางกรมแผนที่ทหารมาตรวจสอบแนวเขตให้ชัดเจนตั้งแต่
อื ม
บ้านเหวปะกั้งหมู่สิบที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินไปนู่นเลยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับ
ตรงนี้ต้องเอาไว้ชัดค่ะเพราะว่าเขาใหญ่มันหลายจังหวัดนะคุณสุวิทย์แล้วพอขีดเส้นขึ้นมาบางทีโอ้โห
เออครับ เออครับ เออ
ไปอยู่กลางโรงเรียนนานาชาติอย่างนี้มีมาแล้วไปอยู่กลางโรงแรมห้าดาวอย่างเงี้ย
ห้า ครับห้าจะ ครับ อื
ก็เพราะว่า
มครับ
แผนที่พื้นที่เส้นเขตมันไม่ชัดเขาก็เลยก่อสร้างอะไรต่ออะไรกันไปเยอะแยะค่ะเอามาสักทีเอามาชี้แจงกันให้ชัดเจนนะคะ
เออ อื มครับ
ส่วนที่บอกว่าจะเด้งเพราะว่าบกพร่องหรือกระทำความผิดหรือเปล่านั้นไม่ใช่ค่ะเป็นการให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเห็นไหมยังมีรอยมีหมงมีหมุดอะไรอย่างนี้เดี๋ยวปักกันใหม่ให้มันชัดเจนค่ะแล้วเรื่องนี้
เออ เออครับ เออ อืมครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านมาดูด้วยเลยจะได้เห็นพ้องต้องกันไปในทิศทางเดียวกันนะคะพอชัดเจนแล้วเสร็จแล้วก็ปักหมุดต่อไปค่ะหลายคนก็บอกว่าอ้าวถ้าปักหมุดแล้วพื้นที่สปก.ไปหมดแล้วเดี๋ยวก็หมดกันพอดีป่าเขาใหญ่
เออครับ อื ม อา ครับ อา โอ้ครับ
ไม่มีแล้วหรือเปล่าก็จะเป็นที่สปก.เป็นสิทธิให้คนเขาไปทำกินกันอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ทางกรมป่าไม้รีบออกมาชี้แจงนะคะว่าไม่ใช่เลยถ้าเกิดปักหมุดปุ๊บตรงไหนเป็นพื้นที่ที่พอจะเป็นป่าได้เดี๋ยวจะเอากล้าไม้ให้ชาวบ้านไปปลูกป่าป้ลูกป่าเพิ่มโดยเฉพาะกรมป่าไม้เนี่ยเขาปลูกเพิ่ม
อืม อืมครับ โอ เออ ครับ
สี่หมื่นห้าพัน ไร่ต่อปีนะคะเอาเป็นว่าพอชัดเจนแล้วค่อยปลูกป่ากันต่อื
อืมครับ อ มอา ห้าจังหวัดนะครับในพื้นที่เขาใหญ่โคราชสระบุรีปราจีนบุรีนครนายกนี่นะ
โอ้ยกว้างมากอ่ะ
ดูข่าวกันต่อไปนะครับจากเข้าป่าแล้วผมเข้าเมืองดีกว่าครับกรุงเทพมหานครบ้านจันทร์ส่องหล้า
ไปไหนอ่ะ โอ้โห
ปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปตั้งป้อมทำข่าวอยู่ตรงนั้นล่ะครับวันที่สามครับรถเบนซ์
อ่ะไปหลายวันแล้วเออ
รถตู้คันนี้ครับวิ่งเข้าไปล่ะครับนี่นะนี่นะสองห้าหกหกทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะเป็นรถของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ ซึ่งเป็นนะครับอดีตภรรยาของคุณทักษิณชินวัตรนะครับเข้าไปแล้วนี่นะถ้าติดตามข่าวสารนะครับก็คือว่าเข้าไปวันที่สองแล้วครับนี่นะ ผู้สื่อข่าวก็ปักหลักรออยู่ตรงนี้นะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรไหมก็มีรถเบนซ์รถตู้เข้าไปคันเดียวครับ แต่ก็มีรถคันหนึ่งนะครับเป็นรถเขียนว่าสำนักงานก็ควบคุมกรมคุมกรมคุมประพฤติครับนี่นะก็ขับมาแต่ไม่ได้เข้าไปบ้านครับก็คือว่าวนอยู่ตรงนี้นี่นะนักข่าวก็ตั้งข้อสังเกตนะครับเพราะว่าคุณทักษิณตอนนี้ต้องอยู่ในการคุมประพฤตินะครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์คุณทักษิณนั้นต่อไปนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่คุมประพฤติอยู่ในพื้นที่ของตนเองว่าผมอยู่บ้านหลังนี้นะมีผู้อุปการะอะไรยังไงบ้างแต่เนื่องจากว่าคุณทักษิณนั้นนี่นะเป็นผู้ป่วยและก็เป็นนักโทษสูงอายุ เจ้าหน้าที่นะครับสามารถที่จะเข้าไปในบ้านหลังนี้ได้โดยผู้อุปการะคืออยู่ในบ้านนั้นนะครับต้องมีการนี่นะแจ้งเสียก่อนว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นเฉพาะรถตู้กับรถสายตรวจนะครับในพื้นที่ก็เข้าเข้าออกออกอยู่ประมาณนี้พี่น้องประชาชนก็อยู่เฉยๆรวมทั้งข่าวสารที่ออกมาก็คือว่าร้อยโทธวัชชัยนะครับที่เป็นอดีตนายทหารมาก่อนนี่นะที่ตามคุณทักษิณมาตลอดนะครับนี่นะตามตั้งแต่เป็นนายกโน่นไปอยู่ต่างประเทศก็อยู่เมื่อวานนี้ก็เข็นรถคุณทักษิณไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดอยู่ก็เข้าไปตรงนี้แล้วข่าวสารแจ้งออกมานะครับบอกว่านี่รถออกไปแล้วรถขุนหญิงพจมานนี่นะมีการสั่งอาหารเหนือเข้าไปในบ้านหลังนี้ด้วยเป็นไส้อั่วเป็นแคบหมูเป็นน้ำพริกหนุ่มมาอย่างนั้นนี่นะ
อื้อฮือ รู้ขนาดนั้น โอ้โฮ
เอารู้นะครับนี่นักข่าวต้องรู้ครับนี่นะอย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่รปภก็ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดที่ว่านี้เมื่อรถเข้าออกนะครับแต่เนื่องจากว่านี่นะบ้านจันทร์ส่องหล้าตอนนี้นักข่าวส่องทุกวันครับส่องทุกวันนี่นะ
แม่ จันทร์ถึงศุกร์อะค่ะ
ครับ จันส่องตลอดครับนี่นะปกติแล้วต้องเอาเก้าอี้ต้องเอาบันไดมาปีนบ้างไปส่องแต่มันสิทธิส่วนตัวใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนักข่าวก็อยู่ตรงนี้แหละครับถ่ายรถคนเข้าคนออกอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าวันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่บอกว่ามีคนอื่นเยอะก็คงเป็นคนในครอบครัวส่องกันอยู่ตรงนี้ครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเขาไม่ได้บ้านนี่นะเขาก็เลยเอาฟิวเจอร์บอร์ดนะครับมาแปะไว้เลยตรงบริเวณด้านหน้าเพื่อให้นักข่าวนั้นส่องไม่เห็นเนี่ยนะ
ไม่ได้ไง อ๋อ โอ้โฮ
อันนี้เขาบอกโหยตายแล้วคุณทักษิณอยู่ตรงนี้นะครับบ้านจังส่องล่าแต่ปรากฏว่านักข่าวส่องทุกวันก็เลยเอาฟิวเจอร์บอร์ดนะครับมาติดเอาไว้นี่นะตรงบริเวณซอกซอกที่ส่องได้นี่นะ
อืม ส่องยันบ้านเลขที่อะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับแล้วก็วันนี้คุณแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะลูกสาวคุณทักษิณนะครับก็มีโพสต์ภาพในอินสตาแกรมนะครับเป็นภาพตัวเองกับลูกชายนี่นะก็น่ารักนี่นี่ครับมาแล้วนี่นะครับ
อา หลานตา
ระบุข้อความนะครับก่อนคุณตากลับบ้านผมกับครอบครัวใหญ่มารอตาตาที่บ้านครับเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมบ้านครับว่างั้นนี่นะอันนี้ก็คุณแม่เขียนแทนคุณลูกเพราะว่าคุณลูกก็ยังเล็กอยู่อ่ะอันนี้ก็เป็นสีสันบรรยากาศนะครับก็เล่าให้ฟังนะอืม
อืม อาตั้งแต่คุณทักษิณออกมาก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมองจากมุมไหนนะคะ
ครับ
บางคนก็บอกอุ๊ยดีใจออกมา
เออครับ
บางคนก็บอกว่า
เออเออ
แหม่ ระบบความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืมครับ
ไปดูคุณพิชิตบ้างดีกว่าคุณพิชิตชื่นบานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีก็แน่นอนแล้วค่ะ
เออครับ
ก็บอกว่าคุณทักษิณออกมาเนี่ยก็ต้องถือว่าท่านสมควรที่จะออกมาแล้ว
เออครับ
ท่านอายุ เจ็ดสิบ แล้วนะ พบอัยการตลอดไม่มีอิดออด ไม่ได้ทำลายกระบวนการยุติธรรม ไอ้ป่วยนะ หลายคนก็ไม่รู้ว่าป่วยเป็นอะไร ถามว่าผมรู้ไหม ผมก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้แหละ แต่อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมาตัดสิน
อื มครับ
พักโทษตามหลักเกณฑ์ ไม่จำเป็นต้องโคม่าก็พักได้ ถ้ามองการพักโทษแล้วก็ถ้าเห็นว่าไม่ถูกต้องใช้เวทีสภาตั้งกระทู้ถามอภิปรายกันไปเลย
เออครับ
ไม่ไว้วางใจก็ตรวจสอบกันไปเลย อย่ามาพูดว่ามันไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้
อืมครับ
ถือว่าเหมาะสมแล้วค่ะ คุณพิชิตบอกว่าท่านอายุขนาดนี้แล้วก็ถึงเวลาที่ท่านจะออกมาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว
เออครับ
และใครที่ไปส่องไปถ่ายภาพเนี่ยนักข่าวเมื่อกี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง มีอัยการท่านหนึ่งก็พยายามจะคุยนู่นคุยนี่ก็บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจและท่านไม่ได้ใส่กำไล
อืมครับ
อี เอ็ม ใช่ไหมคุณทักษิณก็บอกว่าก็ว่ากันไปแหละไม่ใส่ก็ไม่ใส่ทุกอย่าง
เออ
มันถูกต้องตามหลักเกณฑ์นะอย่าเอาความรู้สึกมาเป็นที่ตั้งสังคมดึงสติกันหน่อยตอนนี้คุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วไม่ได้ถูกอายัดตัวไอ้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองยังไงก็อยู่ในระบบเหมือนกันทุกอย่างมันเหมาะสมแล้วเพราะว่ามันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกอย่าง
อืมครับ เออ อืมครับ เออ
คุณพิชิตถึงก็บอกว่าเห็นใจดร.ทักษิณเถอะครับท่านอายุเจ็ดสิบแล้วเข้าสู่กระบวนการรับโทษก็เข้าไปแล้วผมว่านะในฐานะคนทำงานส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่ากระบวนการยุติธรรมเขาก็ทำงานเรียบร้อยแล้วจากนี้อยากให้ยึดถือหลักเกณฑ์
อืมครับ เออครับ
เคยเห็นไหมอะถามมาคุณสุวิทย์คุณผู้ชมเคยเห็นไหม
อืมครับ
นักโทษติดคุก ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วติดครบอะมีไหมไม่ม
เออๆ อ๋อีครับอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ปกติของกระบวนการยุติธรรมคุณทักษิณไม่ได้ทำลายความยุติธรรมไม่ได้ทำลายกระบวนการเพราะว่าถ้าอย่างนั้นคนที่ติดคุกไม่ครบเขาก็ทำลายหมดละสิอันนี้มุมมองของคุณพิชิตนะคะเพราะว่าบอกว่ามันก็เป็นไปตามหลักการยุติธรรมทุกอย่างว่างั้นนะ
อื มครับ เออ อืม อื มครับ อา คุณพิชิตนี่ก็เป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็เป็นทนายความของคุณทักษิณมาตลอด
ก็แน่นอนนะนะ
ตั้งแต่นะครับต้นเรื่องจนถึงปัจจุบันนี้ มีชื่อเป็นรัฐมนตรีด้วยคราวก่อนนี่แต่ตัวเองตัวเองก็ต้องถอนออกไปนี่นะแต่ยังมีตำแหน่งนะครับเป็นที่ปรึกษานายก
อืม
ข่าวต่อไปนะครับบิ๊กโจ๊กครับเป็นข่าวเกือบทุกวันแต่วันนี้เป็นข่าวที่ว่าไม่ค่อยดีสำหรับบิ๊กโจ๊กเท่าไหร่ละครับ
ลืมไปหรือยังไม่รู้
เนื่องจากว่าเรื่องของบิ๊กโจ๊กที่บอกว่ามีคดีลูกน้องไปพัวพันเว็บพนันมินนี่มินนี่ แล้วตำรวจไซเบอร์ ออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กมาให้ปากคำด้วยงานเข้าสิครับแบบนี้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับเนี่ยนะตำรวจครับที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กประมาณสักแปดนายครับถูกเรียกเขาไปพบหมดแล้วครับเนื่องจากว่า มีเส้นทางแล้วก็มีหลักฐานนะครับว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันชื่อดังมินนี่ที่เป็นข่าวใหญ่โตมาก่อนนะครับนี่นะสาวสวยในพื้นที่ภาคอีสานล่ะครับ วันนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่ายังไม่มีการออกหมายเรียกนะครับนี่นะนี่ครับเมื่อก่อนนี้ที่เป็นข่าวนะครับหลังจากที่พัวพันกันไปปั๊บนะครับโดยเฉพาะท่าน เสื้อขาวๆนะครับพันตำรวจเอกภาคภูมิผมจำชื่อได้นี่นะ
อืมเก่งคุณสวิทย์
ก็กับลูกน้องท่านนะครับก็มานั่งแถลงข่าวเลยว่าทุกคนนะครับไม่เกี่ยวข้องแต่วันนี้นะครับแปดคนเรียบร้อยหมดเลยเหลือบิ๊กโจ๊กคนเดียวเหลือหัวหน้าเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของตำรวจไซเบอร์วันนี้นะครับจะเรียกมาไหมท่านบิ๊กโจ๊กและบอกว่ายังไม่มีการเรียกนะครับแต่เมื่อวานนี้พูดเปรยๆแล้วครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นดูมันไม่มีความไม่ชอบมาพากล ลักษณะว่านะขัดแย้งกันเองว่ากันเองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนั่นก็คือว่าอ้าวบิ๊กโจ๊กเหรอกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเหรอแซงโค้งเหรอปรากฏว่างานเข้าทุกอย่างถูกตัดถูกขาอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปบิ๊กโจ๊กบอกว่าผมไม่กลัวนะครับหลักฐานทุกอย่างนี่นะครับว่าไปครับอ้าวตอนนี้ก็ติดตามดูนะครับก็แวดวงตำรวจก็ต้องมีอย่างนี้นะครับคุณอริชานะครับ
ขัดขาเลย เออ อะไรอะคะนะ
เลื่อยครับ
เลื่อยขาเก้าอี้เหรอคะ
ก็ไม่รู้ก็ก็มีอย่างนี้นะครับมีเลื่อยแล้วก็
อู้จะทำอะไรก็ไม่ทำให้ชัดเจนอะไรนักหนาเนี่ยมี
มีเลื่อยแล้วก็ <laughs> ครับ จ่ายจ่ายมีอยู่แค่แค่นี้ครับ
อ๋อมีเลื่อย
เอาก็ผมผมพูดข้อเท็จจริง
ไม่พูดโอ้โหมือภาษามือ
อืมครับ เออครับดูข่าวโจรขโมยบ้างนะครับน่าเห็นใจจริงๆนะคุณเดชาพี่น้องชนเผ่าครับ
อืม
มาทำงานก่อสร้างในบ้านเราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีปรากฏว่าถูกลักทรัพย์ เงินสดหมื่นกว่าบาทแล้วก็ทองคำเกือบห้าบาทครับ
อุ้ยร้องไห้เลยไหม
นี่เป็นภาพไซต์คนงานนะครับตึกอาคารสามชั้นไม่มีเลขที่แล้วครับ อยู่ในซอยทองใหญ่ถนนวัฒนุวัฒน์นะครับในเขตเทศบาลอุดรธานีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับแล้วออกไปตรวจสอบปรากฏว่าที่อุ้มอยู่ตรงนี้ร้องไห้ด้วยคราบน้ำตาครับน่าเห็นใจน่าเห็นใจ
อืม
ป้าอิงครับอายุห้าสิบปีและเป็นชาวไทยใหญ่
โถ
เนี่ยเป็นผู้เสียหายครับรวมทั้งคุณจิงด้วยนะครับคุณจิงเนี่ยก็คือว่าเป็นชาวไทยใหญ่เหมือนกันครับรวมตัวกันประมาณสักเก้าคนเป็นชาวไทยใหญ่แล้วก็มาทำงานอยู่ที่นี่เป็นกรรมกรก่อสร้างพูดไทยยังไม่ชัดเลย
กว่าจะได้มานะ
ปรากฏว่านะครับเก็บหอมรอมริบจากเงินนี่นะไปซื้อทองแล้วเอาเก็บไว้ตรงนี้ปกติแล้วนะครับก็เอาใส่กระเป๋านี่ครับสีแดงๆเนี่ยห้อยคอตลอดเลยแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับนี่ห่างไปสิบห้าเมตรก็ไปเลี้ยงหลานครับพอไปเลี้ยงหลานแป๊บนึงกลับมากินข้าวเอ้า
อืม
หายไปแล้วคาดว่านะครับโจรก็คงจะรู้แก้วแต่พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับบอกว่ามาด้วยกันนะครับแปดคนเก้าคนนี่นะเป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยไม่น่าจะใช่คนไทยนี่แหละไม่รู้ใคร
อืม
อืม
ก็นี่คูณอยู่ค่ะสี่บาทกว่านี้น่าจะแสนสามแสนสี่นะ
เออครับ เออใช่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 น่าเห็นใจจังเลย
อุ้ยหากว่าจะได้ลูกจ้างรายวันเนาะทำงานนะคะ
อืมครับดูภาพข่าวในห้องส่งสวยๆนะครับต้นไม้เนี่ยชื่อแปรงสีฟันเหมือนแปรงสีฟันหมดเลยธรรมชาตินะครับรวมทั้งสับปะรดสีเขียวๆเขียวๆแต่ออกดอกสวยมากรวมทั้งภาพอื่นภาพรวมนี่นะเดี๋ยว้ว่าใหม่นะครับเวลาที่เหลือวันอื่นนะครับว่ามีต้นอะไรบ้างครับลาเลยครับสวัสดีครับ
โอ้ยจริงด้วย โอ สวัสดีค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์